หวัดดีเจ้ากู้คน ค่ำนี้แลงนี้ก็มาปะกันแหมเลยนะเจ้า จะปากู้คนมาทำเมนูนี้เลยนะเจ้า แกงอ่อมเมืองเมืองนะเจ้า นี่ก็คือวัตถุดิบนะเจ้า ต่อไปก็นี่เครื่องปรุงมันนะเจ้า จะมีพริกหอมขาวเครื่องเทศนะเจ้า ที่อยู่ในครกนี่นะเจ้า แล้วก็เกลือหน่อยนะเจ้า ตำครกให้มันเข้ากันเสร็จแล้วก็นี่เจ้า เอาข่าตะไคร้ที่เราหั่นเราซอยใส่ลงไปในครกนะเจ้า ก็ตำตำตำ ตำให้มันเข้ากันพอดีนะเจ้า เข้ากันได้ตี้ได้ตังสักหน่อยนี่เจ้า ก็เอากะปิใส่ลงไปเลยนะเจ้า กะปิใส่ลงไปก็ว่ากะเกณฑ์เอานะเจ้า กะเอาว่าจะใส่เท่าใดนะเจ้า มันบ่มีสูตรตายตัวนะเจ้า เวลาทำกับข้าวนะเจ้า ทำจะใส่อันไหนก่อนหลังได้หมดนะเจ้า นี่เจ้าโขลกโขลกตำตำกะปิให้มันเข้ากัน จากนั้นก็ใส่หอมแดงนะเจ้า ตำให้มันเข้ากันได้ดีนี่เจ้า ก็ตั้งหม้อรอเลยนะเจ้า อ๋อ ฮ้อนสักหน่อยก็ใส่น้ำมัน พอน้ำมันเดือดก็นี่เจ้า ตักเครื่องแกงที่เราตำไว้ตะกี้นะเจ้า ใส่หม้อลงไปนะเจ้า คนคนให้มันเข้ากันจนหอมได้ตี้ได้ตังแล้วเนาะเจ้า ก็เอาหมูกับตับที่เราห่อซอยเราหั่นไว้นะเจ้า ใส่ลงไปเลยนะเจ้า นี่เจ้า ใส่ลงไปก็คนคนให้มันหอมหอมนะเจ้า คนไปเรื่อยๆจนมันหอมได้ตี้ได้ตังแล้วก็นี่เจ้า เอาน้ำล้างครกใส่ลงไปเลยนะเจ้า สูตรเด็ดสูตรลำก็อยู่ที่น้ำล้างครกนี่นะเจ้า พอเราตั้งหม้อเดือดไปสักกำนี่เจ้า ก็เอาบะเขือใส่ลงไปเลยนะเจ้า บะเขือใส่ลงไปได้สักกำนะเจ้า เดือดได้ตี้สักกำก็เอานี่เลยเจ้า เอาเลือดใส่ลงไปเลยนะเจ้า นี่เจ้า แกงอ่อมนี่ที่ใส่เลือดใส่ใส่ไปก็เพราะว่าวันนี้เราจะกินกับขนมเส้นนะเจ้า ก็เลยเพิ่มเลือดลงไปนะเจ้า นี่เจ้าพอมันเดือดปุดปุดปุดได้ตี้ได้ตังสุกแล้วเนาะ เราก็เอาใบโหระพาใส่ลงไปนะเจ้า ขั้นตอนนี้คือโกนโกนแล้วมันหอมขึ้นมาขนาดเลยนะเจ้า หอมใบโหระพาขนาดเลยนะเจ้า หอมเครื่องแกงกาใบโหระพากาเจ้า นี่เจ้าเสร็จแล้วนะเจ้า นี่ก็ตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟได้เลยนะเจ้า หอมขนาดเลยเจ้า วันนี้จะมีกินกับนี่นะเจ้า หน่อไม้ต้มกับมะแตงน้อยนะเจ้า มาเจ้า กู้คนมากินด้วยกันนะเจ้า ขนมเส้นน้ำแกงอ่อมเจ้า